เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับ Minecraft Pixelmon NeoCraft นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราได้ทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วนะครับผมนะใครที่แบบว่าเห็นผมเอ่อดูคลิปของผมทุกวันอย่างเงี้ยก็จะรู้นะครับว่าแบบเอ้ยมีเซิร์ฟ NeoCraft นี่หนาอะไรอย่างงี้นะครับผมแบบว่าขึ้นมานะฮะเออนะที่แบบว่าบอกว่าอ่าสามารถดาวน์โหลดได้ติ๊กอย่างงี้นะฮะเออนั่นแหละตอนตอนที่เปิดคลิปทุกครั้งก็จะมีนะครับนั่นแหละฮะก็วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคก็อย่าลืมนะฮะที่เราจะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับผมว่าอยากจะให้ทำอะไรในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแน่นอนว่าผมอยากจะลองเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์นี้ดูนะฮะเออซึ่งผมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมนะก็ฝากช่วยกันเป็นแบบว่ากำลังใจให้ด้วยละกันนะฮะแล้วก็ช่วยกันเอ่อเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมนะใครที่เจอผมในเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถแบบเอ่อทักทายได้นะครับผมนะเออแน่นอนครับว่าผมมาแน่ๆมามามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้แน่นอนนะฮะเออแต่จะลงคลิปเมื่อไหร่ก็คอยดูแล้วกันนะครับผมนะหรือถ้าใครแบบว่าเจอผมในเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยก็เอ้ยพี่ท้าวสวัสดีครับผมโอ้โหอะไรเงี้ยเออนะทักทายกันได้นะครับโอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาดูที่ของออนไลน์เลยนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวนี้มีของออนไลน์ด้วยนะครับผมนี่ดูดิถ้าเรา on ครบเจ็ดร้อยชั่วโมงเราได้คอสมอกเลยอะเราสามารถที่จะเลือกไอ้เจ้าโซไกโอแล้วก็ลูนาร่าได้เลยนะครับผมแล้วก็หิน Mega นะครับผมมี ที เอ็ม ให้แลกด้วยนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาไปทำอะไรได้แต่น่าจะเอาไปซื้อของได้นะครับผมและอันนี้คืออะไรอะ ฟอสซิลเหรอโปเกมอนฟอสซิลแล้วมีหมวกแฟชั่นด้วยนะฮะอันนี้หนึ่งชั่วโมงจะได้ Ultra Ball สองลูกเหรออ๋อก่อนอื่นเลยนะครับผมแนะนำเลยว่าเราจะเกิดอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ต้องเดินเข้าไปตรงนี้ฮะมันจะให้ Quick Ball ต่อเรานะครับผมตรงนี้มีกล่องบริจาคอะไรด้วยก็ไม่รู้นะฮะเออมีของบริจาคที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมตรงนี้ตรงนี้คือเอ่อ quest นักเดินทางฝึกหัดเหรอเอ๊ะอ้าวไปไหนอะฮะคุยกับคาคากิอ๋อโอเคโฮ Timekung gamer ขอบคุณที่มารับ quest ของผมนะผมมีเรื่องที่อยากจะให้คุณช่วยหน่อยพอดีผมทำของตกไว้แถวแถวที่รักษาโปเกมอนคุณช่วยไปเก็บให้ผมหน่อยได้ไหมอาจอาจมีคนพบเห็นเหรอฮะหาคนที่น่าสงสัยฮะเอ้าอะไรวะเนี่ยเราจะไหวไหมเนี่ยฮะให้ตายเถอะไหนวะเอ่อโปเกมอนเซ็นเตอร์เหรอถ้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ก็คงตรงไหนไปเนี่ย <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตรงไหนแต่ขอปรับหน่อยเหอะ โอ้หมอกลงไม่ไหวเลย ไม่ชอบเลยหมอกลงเนี่ย เออ มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้สวัสดีคอยคิง โอ้คอยคิงตึมเลยอ่ะ นี่เน่ปลาเอ้าไม่ได้เว้ยเฮ้ยจ้า นี่ไงควิกบอลปาไปเลยปาไปเลยเป็นไง โอ้โหบอลเดียวติดฮะ อือหือเออมันต้องอย่างนี้ดิมีคอยคิงว่ายเต็มไปหมด ดีมากเลยดีมากดีมากเอ่อตรงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับเอ่อโปรโมชั่นนะฮะเอ่อสะสม อาร์ พี เหรอโอ้อะไรอ่ะโอ้ Hyper ซามาเซนตากับ Hyper ซาเชียนครับผมพันห้านะฮะแล้วก็ Hyper มิวทูโคตรเท่มีมาชาโด shiny แล้วก็อาเซอุส shiny ด้วยเนี่ยครับผมดาร์กไลอุ้ยลดราคานะครับดาร์กไลนะดาร์กไลลดราคาเหลือพันเดียวมิวทูเซเลบี้เอ้ยมิวเซเลบี้เกรดอส hyper ด้วยโอ้โหมันคืออะไรอ่ะ hyper เนี่ยเออโคตรเท่เลยแต่ละตัวอุ้ยหนึ่งร้อยบาทได้ Master Ball หนึ่งร้อยลูกเอ้ยห้าร้อยห้าห้าลูกแล้วก็ Rare Candy ยี่สิบตรงนี้ได้โปเกมอน shiny นะครับโอ้เก่งกล้าเท่เว้ยเอ๊ะเก่งกล้าสีดำเหรอเอ๊ะปกติจะเห็นเป็นสีขาวตลอดเลยเออโอเคครับมาเราไปกันต่อเดี๋ยวนะเราขอหาโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนนะแต่ตรงนั้นคืออะไรอะซื้อหิน Mega เหรอเฮ้ยหิน Mega เฮ้ย Mega เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ย Mega ไคริวเหรอเฮ้ยจริงเหรอ Mega ไฟก้อนก็มาโอ้โหเฮ้ยพิเศษจากสี่ร้อย point ลดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้า point โอ้เฮ้ยเซิร์ฟนี้มีหิน Mega เออเออไคริวด้วยครับผมโอ้หิน Mega ไคริวอันนี้ตรงเอ่อขายผลผลิตนะครับผมน่าจะเป็นพวกขายอ๋อใช่ครับผมนะแล้วก็มีขาย protect ด้วยโอ้เฮ้ยเราไม่เติมก็สามารถที่จะซื้อ protect สองร้อยบล็อกหรือยี่สิบบล็อกน่าจะยี่สิบนะครับผมอ๋อโอ้มีหิน Mega จุเออไคไคริวเหรออ๋อโอ้ยผมอยากได้อ่ะผมอยากได้หิน Mega ไคริวนี่ไงครับ hyper นะครับผมพวก hyper ทั้งหลายแหล่นะนี่คือพวกตัว hyper เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ <laughs> ไหนดูซิซามาเซนตา hyper โอ้โหสวยอยู่นะเออสวยอยู่นะครับเหมือนมันเหมือนตัวมันเป็นร่างไฟเลยอ่ะนี่ก็ซาเชียนนะครับผมซาเชียนร่าง hyper เฮ้ยเท่นะเออเท่ฮะหมาดาบหมาคาบดาบที่เป็นแบบสีนี้ไหนดูเดโอคิซิสสิโอ้โห โอ้ มีปีกด้วยฮะ โคตรสวย มิวทูอันนี้เหมือนมิวทูวายเลยฮะ แต่มีไอตัวแง่งๆข้างหลังออกมา นี่มันร่าง เอ่อ เซียนหกวิถีหรือเปล่าเนี่ย ฮะ <chuckles> ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ โอ้โห มีลูกกลมๆอยู่ข้างหลังด้วย มีกากาเบียสด้วยครับผม กาเบียส เฮ้ย กาเบียสเท่อะ เฮ้ย แต่ทำไมวิ่ง วิ่งเหมือนคนเลยอะ เฮ้ย ไหนวิ่งสิ เร็วตามมา เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อย่างเท่ ไหน ไหนเกราดอสอะ อืม อันนี้ Mega หรือเปล่าเนี่ย Mega เกราดอส โอ้โห เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ไหน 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 ขอดู ไอ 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 เนี่ย เนี่ย ผม ผมแปลกใจมากเลย ไอตัวเนี้ยคืออะไร เออ <chuckles> ไอตัวเนี้ยมันคืออะไร ผมอยากรู้มากเลย อ่า นี่ อ่ะ เออ นี่มันเหมือนก็อดซิลล่าเลยนะครับเนี่ย เออ รูปร่างเหมือนก็อดซิลล่าเลย เดี๋ยว เมดมาไงอะ เฮ้อ เอ้า ให้อาหารเราเฉยเลยเว้ย <chuckles> เฮ้ย เอาอีกครับ เอาอีก <chuckles> เอาอีก <chuckles> เสียงอย่างหลอนเลย <laughs> เสียงหลอนมาก เฮ้ย นี่มันปิกาจู โอ้โห ทำไมเท่จังเลยอะ นักบอลน่ะ <chuckles> เป็นปิกาจูนักบอลนะฮะ เนี่ย อันนี้ผมแปลกใจมากมันคืออะไรวะ ฮะ คืออะไรอ่ะ ไหนผมขอดู stat หน่อย โอ้โห <chuckles> โอ้โห โอ้ my god โอ้ <chuckles> มันคืออะไรเนี่ย <chuckles> อะไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวทุกคน เป็นโปเกมอน <chuckles> โปเกมอน โปเกมอนที่ เอ่อ ค่าพลังเป็นหมื่นเลยอ่ะ โอ้ อะไรครับเนี่ย ศิลาที่แตกหักน่าจะเป็นของที่ เอ่อ ได้จากการฆ่าซอมบี้นะครับผม โอเคครับ โอเค มาเดี๋ยวเราไปขอ อ๋อ ตรงนี้คือห้องขังเหรอ โอ้ ไม่น่าเลย โดนประจานแน่เลย เออ ถ้าเราเอาอันนี้ไปตีคนอื่นเนี่ย <laughs> เราเอาไปตีคนอื่นได้ไหมอ่ะ เออ ถ้าเอาไปตีได้นี่คือแบบ โอ้โห เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะ เออ บอกเลยว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้คือผมเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วนะ เออ ไม่มีใครมีแบบผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อาทามซ่า ฮะ เดี๋ยว ทำไมต้องชื่ออาทามซ่าด้วยเนี่ย อาทามซ่า ทำไมชื่ออาทามซ่าล่ะเนี่ย What the อะไรครับเนี่ย เอ่อ quest อาเธอร์เหรอ อ๋อ warp ได้ ไหนดูซิ อาเธอร์ สวัสดีครับ ก็วิธีกดดู quest นะครับผมให้กดที่ตัว L เลยนะครับผม มันจะมีบอกอยู่นะฮะ นี่เหรอ อ๋อ อันนี้ เออเออ เราขอ เราขอไปไอ้ทำ quest ไอ้เจ้าตามหาของก่อน เดี๋ยวนะ แล้วโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหนล่ะ เออ โปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหนอ่ะ ห้องวิจัยล้างฟอสซิลไม่เอาไม่ต้องการกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงอ๋อโอเคครับเอ้ยมีคนด้วยเหรอเอ้ยสวัสดีครับผมนี่นี่ <laughs> เออวิโอ้โหกบ Battle Ball เหรอโอ้โหเอาเรื่องนะฮะคนนี้อุ้ยเขาเล่นมันตั้งยี่สิบชั่วโมงเลยเนี่ยรับรับหมวกแล้วอะหมวกสีแดงอะเออโอ้โหร้านขาย ที เอ็ม ฮะอันนี้ move set move set ฮะเฮ้ยทำไม skill มันคุ้นๆเอ๋ทำไมมัน skill มันคุ้นๆแต่ธาตุไฟกับน้ำแล้วทำไมมันเป็นธาตุดินเนี่ยฮะคืออะไรอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะฮะทำไมมันเป็นธาตุดินเออแล้วทำไม skill มันคุ้นๆเออทำไม skill คุ้นๆนะเอ๊ะแอดมินทำไม skill คุ้นๆครับ <laughs> ทำไมมันเหมือนเออมันเหมือนการ์ดอนเลยอ่ะ <laughs> เออทำไมมันเหมือนการ์ดอนเลยอ่ะ quest เออยืน quest ยืนรับของจากบ้านศูนย์สามฮะอะไรอ่ะ <laughs> เออแล้วโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ไหนวะเออนั่นดิผมต้องตอนนี้ผมต้องการหาโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะไหนขอดูหน่อยสิเออกล่องสุ่มใหม่ Ultra Beast ลดเหลือเก้า หกสิบเก้า point จากเก้าสิบเก้า point นะฮะแล้วตรงนี้คือ hyper เหรออ๋อ hyper ไอกล่อง hyper ไอกาเบียสเหรอใช่ไหมลดเหลือสามสิบ point นะฮะจากห้าสิบ point โอ้โอเคนะฮะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับใครที่จะแบบว่าต้องการเติมหรือจะเข้ามาเล่นดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้ก็สามารถอยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะทางไปจุดฟาร์มเลเวลขนาดใหญ่โอ้โหมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ด้วยแล้วโปเกมอนเซ็นเตอร์คือจุดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ปะเดี๋ยวผมขออ่านสิสถานที่รักษาโปเกมอนเซ็นเตอร์โอเคใช่เลยทานาโตะ quest นักเดินทางมือใหม่อ่ะไหนต้องการของคืนโอเคแต่ฉันจะให้หลังไปรับของจากบ้านเลขที่ศูนย์หนึ่งสองที่ไหนวะเนี่ย <laughs> ที่ไหนอ่ะฮะศูนย์หนึ่งสองนี่ที่ไหนไปคุยกับเจ้าของบ้านศูนย์หนึ่งสองไหนวะ <laughs> ไหนคือเจ้าของบ้านศูนย์หนึ่งสองเอ๋ไหนอะเจ้าของบ้านศูนย์หนึ่งสองแล้วตรงนี้คือ shop นะครับผมนะที่เป็นที่ขายของทั้งหลายแหล่นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีโอเคนะฮะไปเราไปบ้านศูนย์หนึ่งสองก่อนอ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่เหรอนี่เหรอศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วอ่ะแล้วไหนศูนย์หนึ่งสองอ่ะศูนย์หนึ่งสองไหนวะอันนี้คือนำความรู้มาแลกกับเมล็ดพันธุ์โอ้เมเปิลนะครับผมพวกเอ่อไม้ biome นะครับผมโอเพนตี้นะครับโอเค quest เจ้าของบ้านอ่ะฮะอ้าวได้ quest เจ้าของบ้านมาไงวะ อ๋อ อันนี้เหรอ เอ๊ะ แล้วบ้าน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้ว ศูนย์หนึ่งสอง อยู่ไหนล่ะ ฮะ พนักงานขายไม้ อ๋อ ขายไม้ อ๋อ เอาไป เอาไปสร้างบ้านได้นะครับผม ไม้อันนี้ ไหนขอดูซิว่า ไอ้บ้าน ไอ้เจ้าคนเจ้าของ ศูนย์หนึ่งสอง อยู่ไหนวะเนี่ย นั่นหรือเปล่า ใช่ไหม หรือเปล่า หรือเปล่า ใช่ปะ ใช่แหละ อ่า โอเค เจอแล้ว ศูนย์หนึ่งสอง ตื้อดึง สวัสดีครับ ไหนวะเจ้าของบ้าน อ้าว เจ้าของบ้านอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ นี่ไง ใช่เปล่าวะ เออ เนี่ยแหละฮะ เฮ้ย อะไรตกใจอะไร ฮะ ไปเอาของตอบแทน อะ ที่ไหนอะ เอ๊ะ ที่ไหนอะ นายเป็นใคร ใครให้นายเข้ามาออกไป จะเข้าต้องมีใบอนุญาตก่อน หาได้จากตลาดกลางเมือง จากการนำมันนี่เควส ฮะ ไปแลก โอ้โห อะไรเลยครับเนี่ย หาได้จากตลาดกลางของเซิร์ฟ จากการนำ Money Quest ฮะ แล้ว Money Quest อยู่ที่ไหนอะไรยังไง ก็คอยติดตามตอนต่อไป <laughs> นะครับผมนะ ก็เซิร์ฟเวอร์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไม่หมดหรอก เออ มันยังไม่หมดนะครับผม ก็สามารถเข้ามาดูผมเล่นได้นะครับผม เพราะว่าผมก็นั่งทำ นั่ง นั่งเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ อาจจะเข้ามาอัดคลิปนู่นนี่นั่นนะครับผม ถ้าใครเจอผมก็สามารถ เอ่อ เอ่อ ไอ้ทักทายกันได้นะครับผมนะ โอเคครับ ก็เอาไว้เจอกันแค่นี้แล้วกันนะครับผม เอ้อ นี่หรือเปล่า หากของจากตลาดซื้อแล้วนำไป อ๋อ ไม่น่าใช่นะ เออ น่าจะไม่ใช่นะ ตลาดโลก อ๋อ โห มีคนขายหิน Mega ขาย protect ด้วยนะครับ แล้วก็มีขายอันนี้ด้วยเหรอ โอ้ มีขายหิน blue orb ด้วยนะครับ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ย มี costume ด้วยนะครับผม เออ มี costume ด้วย แล้วก็กิจของผมนะครับผมนะ กิจของผมก็คือทับกิจนะครับผม Timekung gamer นะฮะ อันนี้เลยนะครับผมก็จะได้ของมานะครับผม แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงยังไม่ได้นะฮะ เออ ผมอาจจะรับไปแล้วด้วย ด้วยละมั้งนะครับผมนะ ทับกิจอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ Timekung gamer นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ลองถามแอดมินดูนะครับผม อย่างนี้เลยนะ เออ ลองถามแอดมินดูนะครับ โอเค ก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าละกันนะครับผม อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับ สำหรับการ เอ่อ เดินเล่นในเซิร์ฟเวอร์ครั้งนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเราก็คงจะต้องมานั่งทำอะไรสักอย่างนะฮะ แต่น้องๆก็เตรียมรอดูไว้เลยนะครับผม โอเค เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ